เอามือนี่แหละเนาะซิม
อืมก็เอามือตัวเนาะ
อืมอืมบ่ขาดจักแนวเรียบร้อยมาเด้อบ้านพี่น้องจ้าเอาเป็นไดนั่งกินไปสามสี่หน่วย
นี่เขากลับแบบนี้เลยเขายำ
เป็นแถวเงาแม่แถว
เดี๋ยวบ่ฆ่ากันบ่
ปวดแถวยังวะ
ขาล่างเด้อนี่
เพื่อกินเอาเรียน
ขาล่าง
มาเด้อพี่น้อง
ลากขาไล่
มื้อนี้กำลังสิ ก้อย มากินก้อยสูตรละเอียดนำกันเด้อ ก้อยให้เฮาสับมุนๆมันจังกินง่ายพี่น้อง
กุกสั่งมาพิเศษเด้อ
อืม กุกกับทีมงานนี่แหละ
มันเหนียวสั่นดอก
เอาซับแล้วผันงามเนาะบัดเบิ่งนี่ผันบ่งาม
อืม
มันแห้งตัวย่างเพิ่ม
อันนี้เนื้อขา ขาลายเนาะแต่ภาษาได้เอิ่นขาลาย
ขาลาย
แต่ว่าบ้านเฮาเอิ่นขาลัง
มันติด ใส่
เอาเจ้าคือบ่เอาเลือดใส่
ใส่มีดบ่
ใส่น้ำปลาที่ใส่
เอาน้ำปลาด้วยใส่ มันก็แห้งแล้วมันก็ติดด้วยกัน มันก็สิได้ใส่อยู่เนาะ ติดมีด
วันนี้ประเทศก่อนมันใส่หลายมันสิเข้มได้บ่
บ่เข้มย่ายมันเข้มเนี่ย ปลาหมึกไม่เข้มเข้มอยู่ได้ปลาหมึก
เดี๋ยวมันสินัวติ อันนี้กับบักพริกเก็บมาจากสวนมากินกับ
ที่พะโล้ก็เข้ม
ก็
เอาละเนาะไม่แขวอยู่ดอก
เอาให้มุนๆเลย อืม
ดีเนาะอยู่นี่ฝากแห้งมันได้ก็บ่มีผู้ร้องเรียน
ใครจะมาลองอยู่นี่
ไม่ดังเอ้ยบ้านข้างเคียงผู้ร้องเรียน
แม่นแล้ว
หนวกหู
ในกรุงเทพอะเนาะมันก็
กรุงเทพ
เออ
จังซั่นอันนี้บ้านนอกมันสิไกลกันมันก็บ่
เนาะ มาลองให้ฟัง
ขายของกัน
มีผู้
เราไป
เที่ยวนั้นขายยามมื้อเช้าเนาะตื่นแต่ตีสองก็เฮ็ดตีสี่ตี
อืม
เนื้องามๆพี่น้อง
ห้า
ลองฟักต้อง
เขาไปร้องเรียนว่าหนวกหู
อันนี้เขา
มันได้ขาย
มันเห็นใจกันเห็นใจกันได้ย่ายในกรุงเทพ
บักพริกกับครัวเอง เขาครัวกับครัวเองพี่น้อง
ก็ได้ฝากดอกตำนั่นตำนี่
บีนี่ก็ของแท้ บีงัว
บ่ได้บ่ได้เห็นใจกันดีบ่คือบ้านเฮา บ้านเฮาก็เห็นใจกัน เมียน้อยบ่ รถเมียน้อยบ่เอามาเอา
สิแม่น
ลาบหลายบ่
บ่เก็บลากินแต่เฮา
พ่อไป พ่อไปคิดว่า
เอาอีกจักหน่อยเออเอาอีกจักหน่อย
ลวกก้อยแต่แท้ได้ละคนขาวๆนี่
อืม
เอาคือบ่ลวก
ลวกอยู่
เอาก็สิลวกอยู่สิเฮ็ดเบิดทุกอย่างนั่นล่ะ
อันนี้ซับไว้ลาบไปซะก่อน ใจเย็น
ใจเย็นๆ
มื้อนี้เฮาคอยบ่ทันได้ฮอดเวลาดอก
บ่เด้ ฮอดง่ายดอกเวลา หมู่เจ้ามาฮอดอั่นหมู่เจ้าก็มานอนพี่เลยบ่มานอนเฮียนยายลี
กินนี่เลย ลงไปละ
คือบ่ให้ผู้เขาแข็งแรงมาพอได้มาแบกอีหยังซอย
ผู้ใดล่ะ
เดี๋ยวเขาบ่แทกแล้วเนาะ
จอย
ฮะสิจอดอีหยัง
กอดจับมา เขามาอยู่ตรงแก่
ถ้าเขาให้กลหลุมกลขุมกล
อืมใช่ก้นหลุมให้ก้นไหวบ่
แล้วจะให้พวกนี้แหละไปกล
เออ
ให้พวกมานี่แหละ
เอาไปกลเอง
แต่ยายมันเป็นตาหยาบ
จ้ะ เอาสู้มันบ่เป็นตะหยาบจ้ะ
เนาะ บ่เป็นหยังดอกเฮาสับอยู่
บัดย่ามมัน บัดย่ามมัน อ่าหั่นลวกนี่ต้องหั่นบางๆเด้อ
เอาคุณแม่ก็มาเลย
จ้า
อ่า
สวัสดีค่ะ สารวัตรมาแล้ว
มาละหน่อยเอ้ยเพิ่น
พอดามาห่วงนี่ได้มาให้
จ้าได้ได้เบิดเฮา
นี่
เฮา
เอาใบดำก็ได้เอาใบ
กลางแดดซื่อๆดอก
หมออีโม่งมาให้นี่
ง่อย <laughs> เอามาหยังหมองหมองบ่ใส่ก็ได้ บ่ปานนั้นดอก มันบ่พอ
อ่าเดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนปรุงพี่น้องอันนี้หั่นขอเวลาหั่นจัก
พ่อบ่คิดว่า พ่อแล้วเนาะหลายแล้วเขาประกวดก็ได้ย้อนเกลือนี่แหละ
เอาปรุงเด้อบานพี่น้อง เกลือไอโอดีนใส่เข้าไป
ไอโอดีนเด้อค่ะเด้อบ่ใส่หลาย
อันใส่ไปก่อนน่ะไม่ยังชูรสบ่
อ่าชูรสกับเกลือ
แล้วก็ ข้าวคั่ว
เอาให้ล้านอายได้ได้มือนี่
ตามด้วย
ใส่เลย
อันนี้ข้าวครัวว่าจะเอา
กับเขา
ว่าจะเอาซ่อนมา
ย่ามของเปล่าก็ยุบโลดเห็นมันก็ยุบสู้โลดยุบ
จ้ะ อันนี้ข้าวคั่วค่ะตำเองหอมห่วยห่วย อันนี้พริกป่นค่ะ
พริกป่นก็ตำเอง
เป็นแต่เผ็ดบ่ฮะ
ผงนัว
เอา จวดจวดไปเลย
เอาสักก่อนเรียบอยู่
จ้า น้ำปลา
มันก็หอมเลย
ข้าวคั่วคั่วเองหน่อยมันเลยหอมจ้ะ
หัวหอมค่ะเต้
หอมค่ะ
โอ้
บีเฮาใส่ไปบีสดเฮาบีแท้เฮา
เอา บ่ทันใส่
โอ้พ่อแม่อดได้ดุบักอื่นแล้วเว้ย
ตัวน้อยแล้วตัวน้อยแล้ว มันจะจืด อันนี้ดีนะคะนี่ สดสด
ดีดีของแท้ ดีจากงัว บ่เป็นดีขวด
บ่ บ่ได้มีส่วนผสมเด้อค่ะนี่เด้อนี่
อันนี้พวกบีอ่าบีแท้ๆเลยพี่น้อง ใส่เข้าไปขมขมขมแปรตายขมตายบ่เอาเรื่อง จ้า
ทดลองก่อน โอ้ยบักคักเด้อ เพียเอาเดี๋ยวเอาเพียมาใส่จังซิม
จ้าอ่ะ นี่ขั้นตอนสุดท้ายใส่หอมเข้าไปพี่น้อง
จ้า
พี่น้องว่ามันก็
จ้า
จ้าก็ดีใจนั่นแหละ
ขั้นตอนเอาซอยแต่ใส่อันนั้นเนี่ยผักหอมเอาแต่ใส่
ก็ดีใจน้ำนั่นล่ะ
อย่าง
พอได้เพิ่งผ้าหาส่วนเนี่ยย่ำ เอาซิมกันนะ ขาดยังซิมกันนะ
เอามือนี่แหละเนาะซิม
อืมก็เอามือตัวเนาะ
อืมบ่ขาดจักแนว
พอดีเลยบ่
แซ่บเป็นตะนาย อืม บ่ขาดบ่ขาด
ดอกเดียว
ปลูกสันนี่เลยก็ต้อง
ง่ายสั่งมาจาก
เอาแล้วต้องเขา โอ้เขาจะมานั่งที่นั่งนั่งใส่
สั่งมาจากพัดเดี๋ยว
นั่งโต๊ะมึงถึงมานั่งพี่
ลืมเอาอันนี้ไว้ได้เฮ็ดแก้วจุ
เออนั่งคนละนั่งคนละ
เอาย่าอย่าตักเบิด
เอาไว้เอาหยังเฮ็ดหยัง
มันจะกินมาเบิดแล้ว
เอาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
จังเพิ่ม จังเพิ่ม
นี่
ถ้ากินนั่นบ่เบิด
ก้อยสูตรร้อยเอ็ด มาเด้อกินนำกันเด้อพี่น้อง
สุดฤทธิ์สุดเดช
จ้าเรียบร้อยมาเด้อบ้านพี่น้อง
อืมครับ
มันเป็นแถวเง่าไหมหน่อย
อันนี้ซอยจุ
อืมอย่างที่ย่างมันก็บ่หวนไว้เขา
อันนี้แก้วแบบบานๆนะพี่น้อง
มันอันนี้มันอะ
แซ่บแล้ว
แบบว่าเหงือกมันเหงือกระบวมแล้วมัน
อันนี้ลวก นี่
ไปต้องก็ได้มันเจ็บ
ทำมือ
จ้าเอา เป็นได
เฮ็ดเอาเองเนาะ
ยำเข่ากันมันเหี่อยซื่อได้
เฮ็ดเองกินเองแซ่บสู่
แซ่บ
ฝีมือ
บ่สู่เฮาไปกินในร้านบ่
อืมแซ่บก่อน
อืม
ถ้าได้เปิดร้านเป็นหยังเฮา
คักขนาดแม่นบ่
มีเบียร์จังหน่อยสิไข่ละแม่น้อยหน่อยไอ้โบเอ้ยหน่อย ใบไอ้ใบ
จุ่มนี่เห็นบ่กินไง
อ้าวเหรอ
พวกนี้บ่ได้มาเสียย้อนเด้ติ
บ่ได้เสียย้อน
เรายาปลาปิ้ง
เบียร์เราบ่ได้เสียย้อน
อืม
กินแต่แบบนี้มามีปุ่น
โอ้ ยมาเฒ่าพอดีเลย
ใครล่ะ
มามา
มึงว่าอย่าไปเอิ้นมันมันสิเสียเวลาขายของมาซั่นดอก
มามากูว่าสิโทษอยู่ดอก
เอาสลาบ
ก้อยกินกับบักพริกกินกับลูกโดด
เขาพูดนั่นจังซี่แฮงแซ่บ
พี่น้อง
แม่นเอาละ
นี่ อันนี้ซอยจุ
ยกผลไม้ไปโจดปุ้ย มันพลอยบ่เท่า
ตักเอาอีกติล่ะ
บ่ยกจะน้
บ่
จ้ะเอายกนี้
ผู้นี้กินกับหยัง เงือดสองเท่าเนี่ย
นี่เด้อนี่
แกงหน่อไม้
แกงน้ำมัน
ผู้บ่กินดิบก็กินแกงหน่อไม้ เป็นได
สุดฤทธิ์สุดเดช
เอาเอาเอาเป็นหน่วยเลยยาวเทียละครึ่ง มันบ่นักเลงตัว
เฮ้ยเจ้ามั่งย่องแม่เอ้ย เจ้าที่หนาว
มักพริกอ่อน
แม่นบ่
มักพริกอ่อนมันบ่เผ็ดจักเม็ด อืม
แต่กูจะยังกินไปหลายหน่วย
เบิ่งพี่น้อง อืม
บ่
มื้อเช้ามีนางกินไปสามสี่หน่วย
นี่เขากลับแบบนี้เลยเขายำ
เอาเอาล่อมกันหน่อยนาน
พริกอ่อนเนาะ
อืม
หมูข่อยหมูข่อยปลูกดกก็หยังแต่ละคน
มักพริก
เออจะมาเห็นอยู่หน้าบ้าน
ต้องเอาเป็นหน่วยพี่น้อง
ไงดกก็สั่นข่อย
หน่วยหน่วยสลากกันเนาะ
อืม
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 ยายหลีก็ปลูกดกข่อยก็ปลูกดก
บ่เผ็ด เออกระเทียม
หมูข่อยตั้งสิปลูกดกดู
อืมเป็นน้ำมือกู
แม่น
บ่มีผู้ย่องก็ย่องเจ้าของเนาะ
อืม แนวดีๆก็เตะของ
บ่แม่นซื้อเขามาดกจะเก่าบ่เนาะ
หืม
บ่แม่นก็ปลูกมาให้ดกจะเก่าบ่
บ้า คือไปหุ่นจักปานนั้นเด้ อืม
ดกมาหอดเจ้าของบ่จักมือว่าสิจอด
อยู่กรุงเทพฯพุ่นนี่ไปหุ่นจักปานนั้น
ซ้ำกันก็เท่าเมเนาะเท่าเมว่าเห็นเฮาซื้อเบี้ยบ่ดีไปซื้อให้หนังต้นมันแม่เนาะซื้อมามันนี่นะ
กินแต่ลาบพี่น้องแนวอื่นบ่กิน
คือว่ามันเป็นว่าหรือจังซี่
อืมอืมเนี่ยก็มีได้หันเท่าหมากนี่หมากโดกว่าสัน
อืม
อยู่ใส่มาจางบ้าน
เอ้าก็อยู่บนทางไปน้องพ่อแต่บ่เห็นบ่เออ
ตี้ โอ้ยก็บ่เห็นแล้ว
เอาหน่อย
ไม่ได้ปลูกเอาดนมาจันจังไดเป็นหน่วย
น้อยว่าสิอันไปเอาแว่นตายายบ่แม่นบ่
ไปอยู่ไปอยู่ ให้ลูกกินข้าวบ้าง
เออ
แว่นตาอยู่ใส่อะ
เขา
ปุ่นไปลืมไว้
ยังอีแม่ใครอะ
เสียงหมอใคร
อืม เพิ่นอยากไปอีกเพิ่น
จับน้ำมีดีเดียววางใส่นี่ก็นั่งอยู่เตียงเหรอบ่ไปใส่คันนั่นก็ว่างอยู่เตียงหั่น เนาะบ่ได้ไปใส่
ผมบ่เห็นอยู่ห่างกับมันเสีย
บ่เสียดอกแม่ถ้าใส่กระตาบักท่านมาหอดไม่เถียงหรอกแม่
มันหอดเตียงไหลหลีมันเจ็บออกมันเจ็บบักท่านไปสั่งแล้วเอาไว้ให้ยาย
มามาพี่น้องแซ่บแซ่บ
อุ้ยใหญ่ๆแหน่มันสิบ่
นางแน่ว่าซั่น